ขำอะไรวะ ไอ้ตี๋เบ้า เฮียสี ดูคลิปนี้ ขำกลิ้ง ไอ้ไทยกั๊วะมึงซ้อมรบขู่ มึงคิดว่าเราไม่มีอาวุธต่อต้านมึงแล้วมั้ง เออ ไหนมาเปิดให้ดูสิ ดูนะเฮีย
รบทัพอากาศไทยสุดดุ พร้อมส่งสัญญาณเตือนสะเทือนถึงว้าแดง ขีดเส้นตายไม่ออกจากพื้นที่มีสูญพันธุ์ ว้าแดงพม่า ลาวเขมรมีสะเทือน กองทัพอากาศไทยโชว์ซ้อมรบสุดดุ พร้อมฝากคำเตือนสะเทือนถึงชายแดน ช่วงนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นช่วงที่กองทัพทุกหมู่เหล่าค่ะ ต่างพากันตบเท้าแสดงศักยภาพซ้อมรบแบบดุเดือดค่ะ นอกจากจะเป็นการเพิ่มศักยภาพของกองทัพให้แข็งแกร่งแล้วนะคะ ก็ยังเป็นการส่งสัญญาณถึงเพื่อนค่ะว่าให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของประเทศไทยเรา แม้ว่าช่วงนี้นะคะ จะไม่ค่อยมีใครเกรงใจประเทศเราสักเท่าไหร่นะคะ แต่พอได้ดูกองทัพอากาศซ้อมรบกันแล้วเนี่ย บอกได้เลยว่าเปลี่ยนใจกันบ้างแล้วค่ะ เพราะว่าดุมากจริงๆ ล่าสุดค่ะ ทางด้านของวาสนา นานุ่วมนะคะ ผู้สื่อข่าวสายทหารค่ะ เขาโพสต์คลิปการฝึกซ้อมรบของกองทัพอากาศค่ะ เรียกว่าจัดเต็มมากๆ ค่ะในปีนี้ เขียนหัวข้อไว้น่าสนใจค่ะว่า Surprise Attack นะคะ บินที่ลพบุรีแต่สะเทือนถึงชายแดน พร้อมทั้งบรรยายรายละเอียดค่ะ บอกว่า ทอ. เปิดฉากด้วยกริพเพน JAS 39 บิน Surprise Attack เปิดการทดสอบ ประเมินค่าการปฏิบัติการทางอากาศยุทธวิธี 2568 ทอ. ระดมเครื่องบินรบทุกแบบ ซ้อมรบระเบิดจริง 500 ปอนด์ แสดงการสาธิตการใช้กำลังทางอากาศทั้ง JAS 39 กริพเพน T-50 A7 F5 F-16 AT6 บิ๊กเล็กรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธาน ผบ.ทหารสูงสุด ผบ.ทร ผบ.ทอ. รอง ผบ.ทบ. ร่วม แม้จัดทุกปีบินที่ลพบุรี แต่ว่าปีนี้สะเทือนถึงชายแดน ทอ. ย้ำตระหนักในหน้าที่อันสำคัญยิ่งในการรักษาอธิปไตยเหนือน่านฟ้าไทย JA
ไกลก็ปืนใหญ่ยิงเข้าไป เขามีปืนครก ผมก็เชื่อว่ายิงได้อย่างมากก็ 9 กิโล
ปืนครกนี่ไป 9 กิโลแล้ว
ก็แล้วแต่ประเภทไง เราไม่รู้ไกลสุดของเขาเนี่ยนะ จริงๆ มันนิดเดียว แต่ไกลสุดของเขาถ้าจะมีอยู่จริงๆ ถ้าจะได้ของดีมากๆ เลยเนี่ย ไกลสุดเลยเนี่ย เราก็โอเค เราก็มีใช้ปืนใหญ่ 20 30 40 กิโล แล้วแต่ประเภท เราก็เอา 20 ยิงไปก่อน
ครับ
เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปเอามาจากไหนอีกใช่ไหม มันอาจจะมีซ่อนอยู่ เราก็ไม่รู้ ถ้าเขามีซ่อนแล้วเขายิงมาได้เนี่ย เราค่อยว่ากัน แต่ว่าผมเชื่อว่าถ้าอพยพประชาชนมาสัก 20 กิโลเนี่ยปลอดภัยละ ผมว่าเขายิงไม่ถึง 10 หรอก ยังไงก็ไม่ถึง 3 เดือนเนี่ยเขาจะสร้างบังเกอร์ ทำหลุมหลบภัย แล้วก็วางระเบิด วางระเบิดไว้ทั่วหมดนะคุณเข้าไม่ได้คุณจะเสียพื้นที่ไปเลยอัตโนมัติ
ครับ
ดังนั้นสิ่งที่คุณทำก็คือไม่ต้องคุณไม่ต้องรื้อหรอกเดี๋ยวเรารื้อให้ ใช้ปืนใหญ่ตูมตามเนี่ยก็เรียบหมดอ่ะคุณเอาคอสำคัญอ่ะหนีไป
ฝั่งทั้งไทยทั้งว้าเนี่ยพร้อมจะสู้รบ ว้าแดงเนี่ยได้รับคำสั่งมาจากบก.ที่ปางซางเนี่ยบอกให้ต่อสู้ยึดฐานที่มั่นไว้ให้ได้สุดฤทธิ์ กองทัพไทยก็สั่งกองพันปืนใหญ่เช็คพิกัดของฝั่งตรงข้าม หวังว่าถ้าเกิดมีการปะทะขึ้นมาก็จะยิงไปลงให้มันแม่นเนี่ยแต่ว่าง่ายๆ
อันนี้รายงานข่าวนะรายงานข่าว
ถ้าว้าไม่ถอยกองทัพก็จะลุยเหมือนกันนี่รายงานข่าวว่าอย่างนั้น นะฮะ แหล่งข่าวระดับสูงจากกองกำลังกองทัพกู้ชาติแห่งรัฐฉานหรือ SSA เนี่ยให้ข้อมูลเมื่อวานนะครับ บอกว่าสถานการณ์ตอนนี้ตามแนวชายแดนไทยบริเวณดอยหนองหลวงดอยหัวม้ากำลังตึงเครียดตรงนี้อยู่ตรงข้ามอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนพบว่า นะว้าเนี่ยในพื้นที่ค่ายหลวงได้เสริมกำลังทหารอาวุธหนักนะปืนคอ81ปืนคอ120เข้ามาเพิ่มเติม นะอีก5ฐานนะฮะ แล้วก็ทราบมาว่านี่คือรายงานจากฉานนะฉานเขาก็ตามข่าวเราด้วย
ครับ
ไทยเองก็สั่งให้ว้าเนี่ยถอนออกจากพื้นที่ แล้วก่อนหน้านี้เนี่ย18 19 พฤศจิกาเนี่ยสมาชิกระดับสูงของว้าเนี่ย6คนก็เดินทางมาที่ไทย มาพบปะกับเจ้าหน้าที่ของไทยที่เชียงใหม่ ก็หารือกันเรื่องยาเสพติดเรื่องเข้าเมืองลักลอบเข้าเมืองแล้วก็ประเด็นนี้ด้วยเรื่องการลุกล้ำเขตแดนเข้ามาในพื้นที่ดอยหัวม้าและใกล้เคียง ในวงประชุมเนี่ยไทยก็ขอให้ว้าถอนออกไป นะทางคณะผู้แทนของว้าก็บอกอ้าวรับทราบข้อเสนอเดี๋ยวไปรายงานให้กองบัญชาการกองทัพว้าเนี่ยทราบก่อนที่ปางซางซึ่งเป็นบก.ใหญ่เขา จะให้คำตอบภายใน30วันก็คือ18ธันวาคม
อ๋ออันนี้มันเป็นที่มาของ
จะเหมือนรัสเซียไปทิ้งที่ยูเครนหรือเปล่า
ผบ.ค่ะยืนยันใช่ไหมคะว่าพื้นที่เองไม่ได้มีอะไร
ไม่เป็นไร เขาแถลงความจริงไปหมดแล้วเรียบร้อยดีไหม
เกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนพื้นที่พิพาทชายแดนไทยเมียนมาซึ่งอยู่ในกลุ่มอิทธิพลของกองกำลังรัฐว้าก็ยืนยันนะคะว่าไม่ว่าในพื้นที่ไม่มีเหตุการณ์อะไรพลเอกพนาค่ะก็กล่าวว่าไม่มีเรียบร้อยดีนักข่าวก็ถามค่ะเกี่ยวกับกรณีที่มีกระแสในโซเชียลออกมาวิพากษ์วิจารณ์การทำหน้าที่ของกองทัพบกในเรื่องนี้ซึ่งทางด้านผบ.ทบ.นะคะก็กล่าวย้ำว่าเขาแถลงความจริงไปหมดแล้วเรียบร้อยดีไม่มีปัญหา อย่างไรก็ตามค่ะ ด้านนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ก็มีการให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้เช่นกัน โดยกล่าวถึงการแก้ไขปัญหาพื้นที่พิพาทชายแดนไทยเมียนมา ก็มีการบอกนะคะว่าวันนี้มีการพูดคุยกันในที่ประชุมสภากลาโหม ได้เห็นเอกสารทั้งหมด โดยเฉพาะเรื่องเขตแดนทางพื้นที่หนองหลวง และพื้นที่ดอยหัวม้าที่มีปัญหา ดังนั้นการแก้ไขปัญหาเรายืนยันตามหลักการ ไม่ยอมให้อธิปไตยโดนรุกล้ำ และจะรักษาเอาไว้อย่างเด็ดขาด ซึ่งทางฝ่ายทหารก็ได้ให้ความมั่นใจ เรามีกำลังพลที่พร้อมในการรักษาอธิปไตยและการผลักดันออกไปค่ะ ปัญหาเรายืนยันตามหลักการ ไม่ยอมให้อธิปไตยโดนรุกล้ำ และจะรักษาเอาไว้อย่างเด็ดขาด ซึ่งทางฝ่ายทหารก็ได้ให้ความมั่นใจ เรามีกำลังพลที่พร้อมในการรักษาอธิปไตยและการผลักดันออกไปค่ะ นายภูมิธรรมนะคะ กล่าวต่อไปว่าบางคนรู้สึกว่ากระทรวงกลาโหมอ่อนแอเกินไป ผมอยากจะเรียนว่าเราแข็งแรง พร้อมที่จะปกป้องอธิปไตย เรื่องง่ายๆที่ผ่านมาเราต้องใช้เวลาเป็นปีกว่าจะเจรจาตกลงกันได้ หากเกิดสงครามก็จะกระทบต่อการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจ หากไปถามประชาชนเขาก็ไม่อยากให้เกิดสงคราม เพราะคนที่รับผลกระทบมากที่สุด คือประชาชนที่อยู่ตามแนวชายแดน ไม่ใช่พวกที่เรียกร้องอยู่ที่นี่ นักข่าวก็ถามคุณภู
รองนายกรัฐมนตรีหรือว่าสหายใหญ่ อดีตนักศึกษาที่หนีเข้าป่าจากเหตุการณ์ 6 ตุลา 2519 และเคยร่วมขับเคลื่อนงานร่วมกับสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย หรือว่า พคท. ขึ้นมาคุมทหารไทย นั่งตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ก็ทำให้กลุ่มกองกำลังตามแนวชายแดน โดยเฉพาะฝั่งกัมพูชาและพม่าเหิมเกริมลุกล้ำประเทศไทยจำนวนมาก ประหนึ่งมองว่าประเทศไทยมีรัฐบาลที่อ่อนแอ ไม่มีศักยภาพที่จะสามารถทำอะไรพวกเขาได้ เช่นในเพจมุมมองเพื่อนบ้าน ได้มีการแชร์คลิปค่ะของทหารว้าแดง ที่ได้มีการออกมาอัดคลิปค่ะ เย้ยท้าทายทหารไทย พร้อมกับมีการระบุว่าทหารว้าเย้ยไทย 3 วันเราถึงเชียงใหม่เชียงราย แน่ก็มา โดยในคลิปค่ะ ทหารว้าแดงคนหนึ่งได้มีการพูดแปลเป็นภาษาไทยว่า เพื่อนๆทั้งหลายสบายดีกันไหม วันนี้เราขอพูด พวกทหารไทยและทหารเจ้ายอดศึกสองพวกนี้มันบอกอยากสอยว้า ถ้าอยากยิงก็ยิงสิ ลองดู พร้อมกับมีการท้าทายทหารไทยว่า ใครเก่ง ถ้ามึงเก่งจริงๆ ก็ลองดู พร้อมกับมีการชี้พิกัดว่าดอยไตแลง ซึ่งก็เป็นเขตที่ตั้งมั่นค่ะของกองทัพรัฐฉานใต้ บนทิวเขาแดนลาวที่ในเขตรัฐฉานตอนใต้ ตามแนวชายแดนไทยพม่า ซึ่งก็อยู่ตรงกันข้ามค่ะกับบ้านปางคาม อำเภอปางมะผ้า จังหวัดแม่ฮ่องสอน และก็มีการบอกอีกว่าทหารไทยนะ พวกมึงสองกลุ่มนะ ป้องกันให้ดี กูว้าคนเดียว ปืนใหญ่ทหารไทยกูไม่กลัวหรอก ถ้ามึงยิงกูนะ 3 วัน พวกกูไปถึงเชียงใหม่แน่ เชียงรายเราถึงหมดอะ ไม่เชื่อก็ลองมาวัดดู ซึ่งคลิปดังกล่าวค่ะ ก็สร้างความไม่พอใจอย่างมากให้กับคนไทย จึงมีการเข้าไปตอบโต้เป็นจำนวนมาก เช่น ทหารไทย
แถมใต้คลิป พวกมังยังโดนพวกเดียวกังด่าอีก เยอะ